โอ้ยด่านเอาวน
อายาเหรอ
เดินมา เฮ้อ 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 เย้มึงสามที
You'll pay for that.
เฮ้อ
บอกช่วงนี้ท้อกับชีวิต
นี
อาจจะท้อ่กับการแข่งมากกว่า
Just started.
คนอยู่ข้างบน
มีสมุนไพร
เอ๋ เอ๋เฮ้อ เฮ้อนี่ ดีอะลุมลุม <laughs> ลุม
<laughs>
เฮ้ยใครมาปั่นเครื่อง เฮ้ย
โดนลุม
เฮ้ยเป็นใครเนี่ย อุ้ย โอ้ติด ธรรมดาธรรมดา นี่ nurse เอา nurse ข้ามัน nurse ลุมลุมลุม ลุม ฉันเอง ฉันเอง โอ้เนื้อเช้าอ่ะ วะ
ลุมเลยไม่ต้องคิดมาก
นี่ไงโมอะไรรออะไรรออะไร
อันย่อโดดยัด
ย่อ
ทีโลกระโดด
ทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
ทับเลย
เลยไปรอ
ไม่แข่งมาแล้ว เข็ดแล้ว
เฮ้ย อ้าว
อุ๊ยได้สามครั้ง
เมื่อกี้กับโดนนั่นน่ะ เอาดิ
แต่เข้าทีมนี่พุ่งได้สามครั้ง
nurse ใช่ Nurse กับเวสเกอร์นี่นรกเลยอะ
พุ่งอย่างเดียว
พุ่งอย่างเดียว เครื่องไปปั่นเครื่อง มีคนมาช่วยนี่ไง โดนโดนโดน โดนบิออน ปุ๊บ ปุ๊บ
เออ
ปุ๊บ
เออ แล้ว ลืมไปหรือเปล่าว่าสามครั้ง
หนึ่งอะไรเปล่าสามจังหวะนะเพื่อน
ไม่ใช่สองสาม
ไม่ได้สองนะอุ้ยสินค้าไข่ดีขึ้น เอ้าต้องปล่อยมันปั่นขึ้นได้ไง เฮ้อ นี่อ่ะนี่อ่ะอุ้มเลยอุ้มเลย คูนรกคูนรกแตก มันปั่น อ๋อนึกได้เอา ดอดอ ไอ้เดี๋ยวจัดการนะ เราไม่ทะลุไง ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้นู่น ตายแล้วหนึ่งคนสองคน อะไร
เพื่อ
อ้าว ฉันเอง
พุ่งตามเลยครับ
ฉันเอง ไปอุ้มคนนู้นไปอุ้มคนนู้นไปอุ้มคนนู้น
ของ
เออนั่นแหละทำงานเป็นระบบหน่อย
วอร์ม
เฮ้ยคนแอบปั่นเครื่อง ปุ๊บ ไหน อ๋อวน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 ใช่วะยังอยู่ข้างบนน่ะ ไงจ๊ะ โอ้ติดไม่รู้ตัวติดไม่รู้ตัว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> สามพุ่ง คุณนรกที่บ่าย
ถ้าลบกว่า Nurse ก็เวสเกอร์พุ่งสามครั้ง
พุ่งสามครั้ง เฮ้ย รอบปั่นไฟวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้อเฮ้อ โดนโดนเอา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  ข้ามมาเลย
ข้ามมาแล้วเหลืออีกสองครั้ง
จะวนไหมจะวนไหมจะวนไหม เฮ้อ โดนไง นี่
เออ
ลูดเลยอ่ะ เอาเนอะ คู่นรก มาเลยตามมาตามมาตามมา เออกูเจอคนแล้วกูเจอคนแล้ว รอนะ
นั่นไง
ปึ๊บ เอ้า
เออ
เกือบจะได้สามจังหวะ เอ้า <laughs> อะไรอยู่วะ เอ้ามึงโดนรัดกุมเลย
อืมวิ่งมาวิ่งมา
<laughs> ดู Nurse ดิดู Nurse ดิ Nurse มึงไม่หาคนอื่นนะมันเหลือสองอ๋อเหลือสองคน เอา Nurse จัดการ Nurse จัดการเอ้ยมาอีกาขึ้นวะ
อีกาขึ้นเลย
สินค้าสมุนไพรดีขึ้น
อีกาขึ้นคิลเลอร์จะด้วย
แม่งบั๊กดิว่ะ คนหนึ่งไปไหนวะ อ๋อ มีคนใช้
กินสมุนไพรอยู่
มีคนใช้สมุนไพรสินค้าเวสเกอร์เหรอเฮ้ยเฮ้ย
สมุนไพรทำไมอยู่ในนี้
มาแล้ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดินมาไง
สมุนไพร
ทำไมไม่ตีอ่ะ
มันเดินอย่างเดียวเลยไม่ตี
ไม่ตีอ่ะ มันมอง skin ใหม่
เดินไม่เอาอะไรแล้ว
เดินไม่เอาอะไรแล้วอ่ะเวสเกอร์โหดเกินไป
เนเกอร์หมดกว่าเนิร์ดไม่เอาอะไรแล้ว มันไม่ได้คิว
เออ นี่ใครไปไหน ทำไมเนื้ออีกามันขึ้นวะ
ไม่รู้
บั๊กเหรอ เดินตามผมเฉยเลยเว้ย
นั่นดิ มันเป็นอะไรไม่รู้
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้อ เฮ้อมาแล้วผมมาแล้ววิ่ เฮ้ออะไรวะอะไรวะ
Trying to make me
เฮ้ยใครมาใช้สินค้า ใครจะมาใช้เอ้ยเดินบังเดินจะบังเว้ย เดินจะบัง บังให้หน่อยดิบังให้หน่อยดิเออบัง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 
เฮ้ยคนเฮ้ยมันคนมันโดนลากอยู่คนมันโดนเนื้อลากอยู่เว้ย เห็นปะ
เออ อะไรอ่ะ
มึงดู มันมีคนนอนโดนลากอยู่
เออ เอามันไปไหนละ
เนิร์ดมันบั๊กไปแล้ว
แล้วมันบั๊กว่ะ
ดูที่เท้าเนิร์ดดิ
อ๋อก็ว่าอยู่ <laughs> ไอ้ Nurse bug ว่ะ
เดินลากศพเอง
อ๋อมันพุ่งไม่ได้ มัน bug คน มันพุ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้
เดินลากศพ
ได้คอนเทนต์แล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยมัน bug อ่ะเดฟมันแก้ด่วนเลยนะ Nurse bug ว่าอยู่ว่ามันเดินตามทำไมวะอ๋อมันบั๊ก อีกามว่าขึ้น Nurse นะ
แต่ว่าคนก็บักติดอยู่กับเลิศนั่นแหละขยับไม่ได้
เออ
บักคู่ไปเลย
บักคู่เลย
ไม่คิดเลย
บักคู่เอออย่างนี้จะเห็นชัดหน่อยบักคู่ เอ้ยแต่เบเกอร์ไม่บักครับเขาอวยเบเกอร์ไม่บัก มาตามพี่มาน้อง
ผ่าคอพุ่งกระโดด
คนช่วยแล้วว่ะ คนช่วยแล้วว่ะ คนใช้สินค้า เป็นคนใช้สินค้า
อืม
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เดี๋ยวทำ <laughs> เออมึงมาช่วยบล็อกเซอร์หน่อย เหมือนเล่น 1v8 ว่ะไม่ใช่ ไอ้มีคนแอบมีคนแอบ มาแล้วโอ้โหแม่งเลย
พุ่งไปพุ่งมา
อันเดียวก็ได้ อันเดียวก็เสี่ยวได้ เออเนื้อตีดิเนื้อตีดิตีตีตีเอาไงตี
โดน ตีไม่ได้
ไม่ให้ผมตี
รู้แล้วทำไม Nurse มันเดินตามมา
เออ
มันอยากมีส่วนร่วม
เฮ้อ
มัน
เฮ้อ
บังคับไม่ได้
เนื้อตีดิเออดังนั้นดังนั้น เอออย่าเคลียร์งานให้
You will not live to see the dawn.
ไอ้ลีออนแล้ว มันปิงแดงพอมันปิงแดงแล้วมันบั๊ก
ประเด็น เออเกมนี้จะจบไหมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออเกมจะจบไหมเนี่ย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เลือดมันไม่ไหล
เออ
ไอเซอร์ตัวนั้นเลือดมันไม่ไหล
ออกไปแล้วหนึ่งคน
มันก็เหลือหนึ่งคนที่บั๊กอยู่นอนอยู่กับแถว
ก็ทำไงอ่ะเนื้อมึงต้องออก เนื้อมึงต้องออก
เกมไม่จบเลือดบั๊ก
เกมไม่จบอ่ะ เฮ้ยตัวทะลุ เฮ้ยทะลุ
เฮ้ย
เอาไงดีเอาไงของมันเนี่ยเฮ้ยหยิบได้หยิบได้
หยิบหยิบได้จริง
เอาหยิบไม่ได้ หยิบเฉยๆดิเฉยๆดิ อะไรอ่ะบั๊กอะไรมันอ่ะ
ไอ้เรื่องกระโดดล่างเลือดมันไม่ไหลด้วยนะประเด็น
อืม คุณต้องออกครับคุณต้องออกครับผมไม่ออก อันนี้กูตามมาแล้ว <laughs> ปิดก็ไม่ได้โอ้อะไรวะเออได้เวลาฝึกหัดเทคดีกว่า ก่อนนี้ จะหยิบไม่ได้ฮะ ไม่น่าปิดหลุมมาให้มันน่าจะให้มันลงท่อ
มันมีหลุมเดียวเหรอ
สองหลุม
เอาอยู่ ปิดไปแล้ว
เอาไงอะ Nurse เอาไงดี เออให้มันลงให้มันลง ให้มันลง
เสื้อมันขยับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ขยับไม่ได้อะ บักหาย
หยิบไม่ได้ติด
ไม่ได้เฉย เฮ้ยเอาไงดีอะเพื่อน <laughs> เอาไงดีอะ เลือดไม่ไหลด้วย
เซอร์มันไม่ออกเหรอ
เออเสริมไม่ออก
ตัวมันบั๊กอยู่นานแล้วมันก็ไม่ออก
เอาไงดีจะออกเกมไหม
โดนจับไปอย่างนั้น ไม่รู้จะแก้ยังไง หยิบก็ไม่ได้อุ้มก็ไม่โดน
ที่ต้องลงคลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้เลย เดี๋ยวต้องออกเกมแล้วล่ะนะ
ก็ถ้ามันไม่ยอมไปไหน
หาย
มันจะไม่ออกก็เรื่องของมันแล้วแหละ